ครับ ก็ได้เวลาเอาเด็กๆนะครับ ออกจากตู้ฟักนะครับ ไปต่อที่ตู้กกนะครับผม ไปแล้ว บางตัวก็ออกมาก่อนก็ มีอาหารกับน้ำไว้ให้ก่อนนะครับ อันนี้ก็รวมๆแล้วก็ น่าจะไปกันได้หมดแล้วนะครับ นี่นะ เยอะเลยนะครับ เยอะเลย ครับ ที่ขาวๆนี่ก็เป็นผงโรย กำจัดมดนะครับ โรยไปเลยไม่เป็นไรนะครับ ก็มาดู ตู้กกนะครับ ตู้กกก็จะมีตัวควบคุม อุณหภูมิด้วยนะครับ ความร้อนนะฮะนี่นะครับ พออุณหภูมิเกินมันก็จะตัดนะครับก็ดับนะครับ ประหยัดไฟได้ดีเลยนะครับอันนี้ก็ อาหารไก่แรกเกิดนะครับนี่ปลายข้าวใส่นิดนึงนะครับ น้ำสะอาดอ่ะ ย้ายเลยครับคราวนี้ นี่นะ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ มีทั้งไก่แจ้นะครับ ไก่ พันธุ์นะครับ สายนอกนะครับ แบบนี้เลย เตือนหน่อย เห็นนะครับ ก็พวกนี้พอเอาออกมาหมดแล้วนะครับมันต้องเคลียร์ให้สะอาดเลยนะครับผม เคลียร์พื้นให้สะอาดเลยนะครับ นี่ครับ เด็กๆได้ที่อยู่ใหม่แล้ว นี่นะครับ โอเคนะครับผม ครับนี่ก็ ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ นะครับ ก็ฉีดยาฆ่าเชื้อหน่อยนะครับ นี่นะครับ ถ้ามีเดตตอนก็ ดีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าต้องเจือจางหน่อยนึงนะครับ เดตตอนนะครับ ฝาหนึ่งก็ น้ำ1 ลิตรนะครับ โอเคครับ นี่สะอาดแล้วนะครับวันนี้โอเค